ซ้ำสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้อง Oulongxan เนาะ <laughs> พี่วัน
เอานึกว่าถ่ายตัวเองเพื่อน
ไม่ถ่ายพี่วันถ่ายพี่วันพี่โรด
สวัสดีค่ะ
ก็คือ <laughs> หมดวันก็ได้พี่โรดถ่ายขับรถเลย อาทิตย์โยยเนาะ
สวัสดีครับ
นั่งอยู่ทางข้าง
ใบละหนึ่งย่านเพิ่นสิว่าเฮานิสัยบ่ดี
แม่กล่องใส่ยังพอดีสิวะ
คือตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางกลับจากอ่าขอนแก่นเมืองหนองคายนะทุกคนเนาะคือกลับออกจากกาฬสินธุ์กะจักโมงอะพี่วันออกมาจากกาฬสินธุ์
สามโมงกว่า
สามโมงสามโมงครึ่งไหมประมาณนั้น
สามโมงครึ่งแล้วก็มาแว่มาแว่หนองเออมาแว่ขอนแก่นตัวโยยเข้าไปถ่ายคลิปอยู่ในมอขอนแก่นเนาะ
สามโมงแรกเด้อ
แม่นแล้ว โอ้ สุดยอดเลยทุก
อ่า
สุดยอดเลยเนาะเข้าไปเบิ่งคลิปตัวไดเดอร์สิเป็นอะไรคือแบบ
คน แม่น ใหญ่อีหลีเนาะปานเมืองเมืองหนึงเลยอูเนาะ
เออ แม่น
โอ้สุดยอดเลยไปมื้อนี้เปิดหูเปิดตาหลาย
ทำให้ตอูอยากกลับมาเรียนใหม่แต่ต่อยไม่ยอมเรียนเป็นเพื่อน
แม่นส่วนต้อยว่าไปเฮียนมาไปเฮียนมาต้อยอื้ออื้ออื้อคำเดียวเลยแบบเออค่อนข้างที่จะเป็นคนหนักแน่นในเรื่องการเฮียนเนาะ
แต่กี้แต่กี้เขาเจ้ามักสิว่า กลับไปเฮียนบ่แบบคือเห็นตอนเด็กน้อยเนาะเราก็ได้ไปเฮียนอันนั้นนี่คือบ่คิดฮอดจักบาทวะ <laughs> บ่คิดเลย
บออัน
บ่อยากกลับไป
คันท้าแบบบูมีโควิดนี่ อาจจะป่านนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบจะเรียนจบจากอ่ะ
จีน
ปริญญาโทจากจีนแล้วอู้กันเลย
ข้อยก็คือกัน
เออเพราะว่าเขาก็เขาแล่นเอกสารไปเรียนนะทุกคนแต่ว่าพอดีมันมีโควิดมาก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
โชคดี ก็เลยโชคดีไม่ได้ไปเรียน
<laughs> ประกันโชคดีบ่ได้ไปเรียน
โอ้ โอ้ก็โชคดีคือกันซั่นแหมเราสองคนได้มานี่ห่าวใส่กันแล้วเนาะ
นี่
นี่หาวมันยังค่อยจะไปอู่ฮั่นพูน่ะ
เอ้าโอ้หันก็นี่ห่าวคือกันตัว
เมือง เออแต่ว่าเมืองค่อยไปอู่ฮั่นเมืองจะไปเมืองอย่าง
ไม่
ฉงซิ่ง
พูน่ะไปไกลๆกัน
อาจอาจจะ ไม่อาจจะไม่ได้หนีหาวอาจจะติดโควิดเพราะว่าไปถึงแล้วเป็นโควิด
<laughs> บ่เจอกันเลย
ตัวย่อยจะไปเมืองซัปโปโร
<laughs> ซัปโปโร
โปโลคอนซาโดเล่อะ
เออ
คอนซาโดเล่ซัปโปโรอะ
แปลว่าหยัง
อันนั้นมันอยู่อันนั้นพุทธนั่นน่ะญี่ปุ่น <laughs> แปลว่าหยังมันเป็นอันนั้นชื่อของอันนะ
มันเป็นเมือง
เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมืองนึงเนาะ
เป็นชื่อไอ
ของอันชนาธิปสรงกระสิน
ของทีม
อ๋อ
ไป
ทีมฟุตบอล
คือ
ทีมฟุตบอลอ๋อ
แล้วน่าจะเป็นเมืองหนึ่งของของ
โอ้บ่แม่นของชนาธิปบ่ได้เนาะชนาธิปย้ายแล้ว
มันจะเป็นเมืองหนึ่งของญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คือตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางที่ไปอุดร อีกจักกิโลฮอดไอโรด
ไม่ไม่คิดเอาว่าเรามาออกจากกาฬสินธุ์นะสามโมง
ร้อยสาว
โอ้ร้อยซาว
เราออกจากกาฬสินธุ์มาตอนบ่ายสามโมงครึ่งตอนนี้ทุ่มหนึ่งเราเพิ่งออกจากขอนแก่น
ค่ะ
เหมือนกาฬสินธุ์ขอนแก่นใกล้ๆกันเนาะ
เออ คือ เมื่อเมื่อวานแม่นบอกเมื่อวานเออเมื่อวานนี้เราเดินทางจากหนองคายมามุกดาหารแล้วก็มุกดาหารมากาฬสินธุ์
เออ
กาฬสินธุ์แล้วก็มื้อนี้เราเดินทางจากกาฬสินธุ์มาขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็มานี่เนาะทุกคนเนาะก็คือเราจะไปกินพากันไปกินข้าวอยู่อุดรแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเดี๋ยวทุกคนพาไปเบิ่งนำกันนะว่าเราสิกินหยังอยู่อุดร
แม่แล้วแต่ตอนนี้ดิฉันหิวแล้ว
แน่
หิวข้าวแล้ว
คุณคุณรีบขับเดี๋ยวต่อยจะโมโหหิวนะ
รอแล้วต้องโอ๊ต ต้องโอ๊ต ต้องโอ๊ตนั่นคือ
เจ้าฮู้บ่สายยาอย่างนี้น่ะคุณทรายโต้ยอย่างนี้น่ะต้องเอาใจไว้นึงอันนี้
คุณคุณไปใส่ยานี่
ทรายโตยเออคุณคุณบ่สายยานี่ไผเอิ้น
แอนแน่มาเอิน
ไอ้เนี่ยเอิ้นทรายโตย ทรายโตยทรงพระหิวข้าว <laughs> ทรงพระปวดขี้
ส่งมาหิวแล้ว
<laughs> มีแต่แวะปั๊มมีสองอย่างกินข้าวกับเจ็บขี้
กินแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้
ส่งพระกำลังวัยโต
โอ้ไปแหงแหงโว้ไปแหงขายแล้วไอ้ปีปิดกล้องถ่ายไปเจอกันจะพูดเลยบัดเดียว
โอเคไป
ที่เราคล้ายๆกันที่
แหมแหงโว้แหงสิตายไป
นี่ ตอนนี้เรามาฮอดแล้วฮาน
อาปา
ไป
อาป๋า
อาป๋าถูกต้องอาป๋า
ของกินหลายแฮง
เราเราว้ามาถึงอุดรแล้ว
แม่น ไป
หิวข้าวเต็มที่เลยตอนนี้นี่ แต่ว่าคำว่าคำว่ากินคำว่ากินหน่อยนี่เป็นการลดน้ำหนักได้แต่ว่ามาบุฟเฟ่ต์อันนี้คือที่เป็นไปบ่ได้อะ
ก็ที่ที่ที่เราแกล้งต่อยไม่พาต่อยกินข้าวที่ขอนแก่นเพราะเรากะให้ต่อยกินเต็มที่
ต้อง
แม่น
เอาพี่เราไปไหนแล้วล่ะ ลอยไปไหนแล้ว
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
เอาก็มันเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วไง เราถุงมาใส่กลับบ้านเราไหม
เอาเอากลับบ้านได้บ่
เราบอกว่าเออเขาบอกว่าแจกฟรี
โอ้โห
นี่ตัวอีหลี
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้คนเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
โห
ฮะ
โอ้ยไม่รู้
เท่าไหร่ก่อนวัน
ไม่รู้
มันคือพิลึกใช่ปะ
อุ้ยแต่อยากกินปูไอ้นั่นอยากกินกั้งไอ้นั่น
เออเนาะ
เออ กั้ง
อันนี้ก็ได้กินกั้ง
เออไอ้วัน
เออ
ฮะ
แมงดาทะเล
ไอ้วันเอาไม้มานำบ่
เอาไม้มานำไหม
ไม้
บ่มีบ่มี
อันนี้ไม้นี่สบายเลย
ทำไม
มันจะกลบเสียงได้
อ๋อ นี่นี่หอยแครงปูปั๊ม
หอยครางอุ้ยน่าแซ่บเนาะ
เออ
โคตรโคตรเลยอู้
โอ้
เป็นไงคะสมกับที่บอกไหมว่ามันน่ามา
พิลึกเว้ย สมสม
ส่งหมดเลย
เดี๋ยวไปหาซอยจุคูณซอยจุ
โอ้โหมีอีกเหรอบ่มีมั้ง
เห็นแล้ว
เมื่อก่อนเขาจะห้อยขาพัวเป็นขาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว โห นี่เยอะมาก
ใจเพลงว่าไปตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ
นี่มีต้องได้แบบภาคอ่ะ
ไม่หรือเปล่าอะไร
แมน ขนมเออซูชิเนี่ยมีเป็ดมีหอยนางรมอีกด้วย
นอนเลย
นี่ไงคะปลานิล
โอ้ปลานิล
อ๋อโห
นี่ไงคะซอยจุ
โห มีตับอีกอันนี้แต่ว่าสีมันนั่นละ
ปูทำลาบได้เลยนะ
โห ทำลาบกินเองเลย
มีเกี่ยวแก๊สมีอย่างอีก
เออ มีตำบักหุ่งอีก
กุ้ง
อู้
ตำกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาก็ได้นะคะ
ตำบ่ตำบ่เอาเลยเอาเลยเอาเลยตำกุ้งตำกุ้ง
ตำกุ้งบ่ แล้วแต่ ได้หมด ใช่ลูกค้าต้องทำเองหมด
โอ้
แต่เรามีแม่ครัวมาด้วยไงอู่คำเราจะกลัวอะไรใช่ไหม
โอเค
อ๋อน้องอยากกินน้องอยากเล่นอันนี้
<laughs> ไปเขานั่งบ่นั่งนั่งแถวใด
ให้เดี๋ยว ให้ให้ตัวเข้าไปให้ตัวเข้าไปเล่นรอเราก่อน
นั่นอยากเล่นอยากเล่น
<laughs> ไปไปไป
ไม่รู้นะไหนเราไปนั่งไกลๆดีกว่าเนาะเสียงเพลง
โอเคโอเคค่ะ โหประกัน น้ำเจล อ๋อ เอามาด้วย
เออใส่รถ
อยากกินไหม
ตักเอาพอดีพองามเด้อ
ยันหมดบ่หมดได้บ่
เดี๋ยวเพื่อคนอื่นหลาย
กินฮอดแม่เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็จะลวกกั้งให้เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังเด้อเจ็บท้องเด้อ
ว้าคิดฮอดแม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ระวังเจ็บท้องเด้อเด้อ
อะไรนี่
แม่ก็ขึ้น
ไว้นี่ด้วย ไม่เจ็บท้องก็ดีนะจะได้พี่วานทำคลิปไปโรงพยาบาล
ลงทุนดีเนาะโอเคโอเค
พอยอกเลยทุกคน
อุ้ยกลืนน้ำลายอยากกิน
เอาไปตัวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอ่าเมื่อเราค่อยมาเอาอีก นี่
เขาบอกข่อยบ่มี
เอาตัวไหนตัวไหน
ข่อยยังบ่มีแฮงจับโดนเด้อขนาดไปนั่ง ข่อยต้องกิน
เอาเอาตัวนี้บอเออเข้าใจเอาตัวนี้บอเอาตัวที่เขาแกะเลยบอแล้วเอาไปปิ้งกินเนาะ
ฮะ โอเค
เอาตัวนี้ปิ้งกินเนาะ
โอเค ไปจุ่มก็ได้จุ่มก็แซ่บ อ่าอูคำไม่อย่างอันนี้อูคำ
แซลมอน
เอาวะ
โอเค ไป เดี๋ยวนะ
ปูทะเลเราไม่ไข่
ไม่ไข่ใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเราเราต้องดูว่าตัวเล็กตัวใหญ่
ได้กั้งก็มี
นี่ไงก็กำลังตักให้นี่ไง
ว้ากั้งตัวใหญ่แท้
อ๋อชอบปูตัวแม่เนาะ
เออปูตัวแม่นี่อย่างเงี้ยแต่มันไม่ไข่หรอกมันตัวเล็กเกิน
เออเนาะ
มันเล็ก
เออ
เออเรากินอันใหญ่ๆดีกว่า
อันนี้ปูม้าตัวผู้ใช่ไหม
ป้าอูคำอันนี้
ตัวเมีย
ยังบ่เคยกินจักเทื่อเทื่อ
แต่ว่า อันนี้เอ่อปลาอะไรนะ
แมง
แมงดาทะเล
เออแมงดาแต่ว่า
แมงดา
ที่แบบ
ปกติเขากินไข่อ่ะคนไทยอ่ะเขาจะชอบกินไข่อ่ะแต่นี่มันไม่มีมันไม่มีไข่เห็นไหมมีคนมาแอบแงะดูไม่มีไข่
เออเขาต้องเอาไปปิ้ง มีนิดเดียว
แต่ว่าเรากำลังเลือกกั้งอยู่ของคุณชอบกั้งเล็กๆหรือใหญ่ๆคะ
ใหญ่ๆค่ะ
นี่ไงกูเจอ กั้ง big size มากับลูกกั้ง กำลังหาให้อยู่ว่าจะมีตัวใหญ่ๆอีกไหม กั้งเอาเอาเอาพอสมควรเนาะเพราะว่ามันกินง่ายดี
แม่น แม่นแล้ว
โอเค
ไปเบิ่งเท่านี้อีก
เดี๋ยว จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ
อ่า
สุดยอดอีหลี
เดี๋ยวตัวต้องมาคุณน้าต้องพาพ่อสดแม่ซุปพ่อ
เนาะ
พ่อพ่อจ้อยแม่จันมากิน
มาลองเนาะ
ไม่พี่จะไม่บอกทางจนกว่าจะพาพี่มาด้วย
แมน
โยเดี๋ยว
ไม่มาด้วยกันไงไม่มีรถมา
แม่นแล้ว <laughs>
สำคัญตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องมาด้วยกัน
เต็มที่เต็มที่มื้อนี้เต็มที่
ตัวเลี้ยง
มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้เอ้าไปต่อบ่เป็นเลย
อะไรอะไรนะ
ไปไปไป
อ้าดีโดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาออกมา ที่จริงมันกะมันกะมันกะคุ้มอยู่เด้
ฮะ
คุ้ม
คุ้มได้คุ้มว่า
คุ้มคุ้มแล้วนี่สั่งบุฟเฟ่น้ำด้วยนะ
ใช่
เออน้ำเราก็เราก็กินไม่อั้นแล้วนี่พี่จะลวกนะไม่ได้เอาไปเผาเด้ดีไหม นี่ไงพี่เปิดไฟลวกไว้แล้วเนี่ย
แนวใดก็ได้โอเค
โอเค
เอาง่ายๆกันก็เด้อง่ายๆไปหาสมบัติก็เด้อ
เออเออเออ
โอ้โห
พี่มาด้วยเลย
อร่อยไหมคะพี่วัน
ฮะ ไปนั่งรำครับ
อ่า สามร้อยหกสิบเก้าบาทไม่แพงเลยเดี๋ยว สิ พาพ่อกับแม่ข้ามากินก่อน เอาพี่วันมาด้วย
ขอมาด้วยนะขอมาด้วย
พ่อ
เพราะพี่มันมีรถเดียว
เอาพี่วัน <laughs> อุ้ยซีนไหมซีนไหม
ตอนแรกนะโรด โรดบางแรกกลัวกลัวอู่ไม่พามาด้วยบอกว่าเราจะไม่ให้รู้ทางมาอูเลยบอกว่าพี่วันต้องมาเพราะว่าหนูไม่มีรถ
เออ
<laughs> นี่ฝีมืออูนะครับเนื้อย่าง
คืออยู่เนี่ยทุกคนมันมีทั้ง
จิ้มแจ่วขม
เนื้อที่เขาเจ้าเอาวางไว้ให้เฮาเฮ็ดลาบกินนี่อย่างครบหมดเลย
เป็นขาเลยนะ
เป็นขาเลย มีข้าวเหนียวเด้พี่โรด
บ่กินเขา
โอกินข้าวเนาะนี่
<laughs> กินเขาอะไรเหรอ บางอย่างเนี่ย เมื่อแรกกันมานี่กินคน ทำตัวเดียวไกลมาหันละ อืม อืม ทำตัวเดียวไกลหาดาวมาเลย
อื
ถ้าว่าจะไปเห็นยังหวาสักไกลคุณ
ม
เอาอีกไหม
กินของเขาอยู่
ต้องพาเพราะ
บุคิดว่าจะเป็นอะไร
แต่ว่าแม่ซุกมาสิกินได้หลายบ่ยามเดี๋ยวกระจมเจ็บหัวอยู่ตัว
ก็บอกแล้วว่ามัน ฮะ ใครเจ็บหัว
ไม่กินอันนี้อันแล้วเรามักจมเจ็บหัวดิ
เฮ้ยพวกไปกูบ่เคย
บ่เคย นี่
ตอนนี้ล่ะใครเจ็บท้องก็เออ อูจะลงทุนโลดกินให้เจ็บท้องแล้วเดี๋ยวเราจะทำที่พาอูไปโรงพยาบาล
<laughs> นี่ บอกความหมายของเขาก็คือแบบ
เราจะมีการลงทุน
เป็นการลงทุนนะที
เจ็บไม่เจ็บก็แกล้งเจ็บก่อนเนอะแล้วจะได้พาพี่ไปโรงพยาบาลเนอะ
<laughs> แกงเจ็บบ่ได้ <laughs> โอ้โหน่ากินมาก
ทางนี้บุษนอย่างไรทางนี้เด้อ
โอเคเอาเลยต้อยเต็มที่
ไม่ได้สนจับกล้องเลย
อู้บยานเพราะว่ามันยังเต็มบักหลาย
วันนี้เดี๋ยวมาขออนุญาตก่อนมือ
เราชิมปลาแซลมอนอร่อย ไม่ชิมไม่ชิม
จะบ่ฮู้สิกินหยังเลยของกินหลายแฮงเนาะพี่วันเนาะ
เรียกฝั่งก็ซีนี่วะ
อืมมันติดแล้ว
เดี๋ยวนี้ สุกมาละ
เราไปดูลวกอะไรของเราก่อนนะ
ค่ะ
ผมก็เทลงไปก่อนเลย
เออ เดือดแล้วบ่นี่
อืม เมื่อกี้นะมันเหมือนมีคนมาลวกไปแล้วหม้อหนึ่ง
เออ
เออ
คือเราลวกก็ได้เอาไปปิ้งก็ได้เนาะแต่ว่าเราว่าลวกมันกินสบายกว่าเนาะ
ใช่ เรากะกลับไปแล้วกินเลยงั้นถ้าไปปิ้งเราต้องรอเสียเวลา
ใช่ไง เดี๋ยวบอกเลยว่าห้านนี้ใหญ่แฮงเนาะ
ก็โอเคมากอ่ะ
เออ
ใหญ่สุดน่าจะใหญ่สุดในอุดรนะพี่ว่า
อันนี้แจกฟรีโหของกิน
ผักไง
มันมีโซนอาหารทะเล อาหารอ่า
ผลไม้
ผลไม้ตามฤดูกาลขนมไทยของหวาน
เอ่อ
อืม
อาหารทะเลหมูกระทะ
ใช่
เอ่อซอยจุ
ซอยจุอืม
อืมแต่ว่าเขามีเครื่องให้เราหมดแล้วนะตำส้มตำคุณจะตำกุ้งสดก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะมีดองมีอย่างทุกอย่าง
เอาไหมเรา เราต้องรอให้มันเปลี่ยนสีสักหน่อยเนาะ
ค่ะ เขาเอาหอยขึ้นเนาะทุกคน
นี่
อืม
เราลวกเลยอันไหนไม่สุกเราเข้าไปปิ้งเอาแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เราจะพยายาม
ยาลุงแรง
อันนี้เราลวกหอยหวานกับหอย
หอยแครง
หอยแครงรวมกันเลย
ค่ะ
ที่เลงว่าควิกกลัวหอยหวานเราจะไม่สุกแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเรามีเตาอยู่ที่โต๊ะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนให้ เราต้องแบ่งท้องไว้เก็บไว้กินอย่างอื่นด้วย
ใช่
จริงๆอยากได้หอยมาเป็นถาดเลยนะแต่ว่าก็รู้ว่าอูชอบหอยแครงไง แต่เดี๋ยวอูไม่มีท้องไปกินอย่างอื่น
ไป กินกัน
เออเอ๊ะน้ำจิ้มเรากินหรือยัง
เอาไปหมดแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะโอเค โอเค มาแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บตกกั้งเรา
ค่ะ ถั่ว
จ๊ะเอ๋ ก็คือไม่ต้องพูดเพราะยังไงก็ต้องไปพากใช่ไหม
อ่ะ
น่าจะแมน
ทำท่ากินให้แซ่บๆเข้าไว้
หอยแครงเออหอยนางรม
ซี่นี่ดิ
ใส่จานไหมกินละจานนี้สะอาด ร้อนแสงไหม
พี่วันต้องกินแซ่บ
แซลมอน ต้องกินแซ่บๆก็คือต้องกินคำใหญ่ๆ โอเคไหมหนึ่งสอง วาย สวยคือน้ำลาย
คือตัวอัพเก็บ
ๆเสียงอย่างยนต์ว่ะ
เออ
เรื่องครบ
มุนเลยเฮา
เป็นไงถูกไหมหอย ตุยตุยอิ่มแล้วตุยไม่พูดไม่จาถ่ายได้
หืม
อิ่มแล้วไม่พูดไม่จาถ่ายได้
ยัง มันจำเป็น
เอาเอาบักล่า
พอละสามนาทีแล้ว
โอ้โห ลาบคาบ บ่เหลือหยังเลย ป้า
ปากกากินคนเดียว
ป้า พี่วัน โห กินแท้กินว่า
นี่
อืมหมด
กินกินจนไม่มีเสียง
เออ
เสียงหายไปแล้ว
ตะวันเริ่มหายแล้วหัวอะไรกันซะเนาะ
ไป เดี๋ยวเราไปเอาผักฟรีเนาะ
เออเดี๋ยวเราไปเอาแตงเอา
เอาพี่กันไป
ไป
เออไปเอาเร็วไปเอาใส่ถุงเด้อ
ค่ะ
ใส่ถุง
โอ้โห ทุกคน บ่น่าเชื่อแจกฟรี กิน กินหมูกระทะแล้วก็แจกฟรี อันนี้ก็คือมีทั้งมะเผ็ดมะเขือแล้วก็ผักอ่า ผักกาดขาวเนาะ คือเพิ่นให้แจกเพิ่นให้เอาเอาฟรีๆเลย
ราคาข้าวปี
ฟรี
ต้องเดี๋ยว
คุณประกันเขาก็จะเต็มที่หน่อยนะ เอาเพื่อไอ้วันกับพ่อยเด้อ
ไอ้วันไอ้วันก็บอกว่าเลือกให้เอ้ยแน่หรอวะ
อืม แจกฟรี
โอ้สมัยเลี้ยงไก่นี่หาซื้อแน่ บ่มีน้อย อืมบ่ค่อยมีน้อยหรอกแต่แค่ปลาเกลือเลย
อืม เอาเท่าไหร่ก็ได้แม่นบ่พี่โรดคือเพิ่นบ่ห้ามแม่นบ่หรือว่ามันมันมีแต่บ่บ่แนวที่แจกฟรีหรือว่ามัน
มันถูกไหมหย่อนบักแตงมันถูก
ปกติร้านหมูกระทะทั่วไปเขาก็มักแจกฟรีแบบนี้บ่
บ่
บ่บ่ค่อยแม่นบ่
ช่วงมันพักถูกมั้งทราบว่าเกิด
อ๋อ มันก็ยังดีอยู่เด้อยังงามอยู่เลยทุกคนบ่แม่นว่า
แล้วก็บักแตงบักแตงปลายเครือ
เออ มันบ่แม่นว่ามันแบบว่าอันนั้นเลยโอ้มันยังกินได้อยู่เด้ดีเลยแหละ
แม่น แม่น
นี่มะเขือก็ยังดีๆอยู่เลยโอ้
บักแตงบักแตงบักแตงปลายเครือก่อน
อ๋อ
เอาไปให้ไอ้จอยมือบ้านน้ำ
<laughs> อืม อันนี้มันคอดๆหน่อยนึงละอันนี้แต่แต่มันก็กินได้เนาะตำเนาะพี่
แม่น
ตำแล้วตำมักแตงทอดไข่เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดของกินมื้ออื่นเช้าตำมักแตงทอดไข่
แต่มาแข่งเขากินกับต้มไข่อยู่พี่นะ
ทอดอุ้ยต้องกินกับไก่ไข่ฟาร์มตัวย่อยเนาะ
แม่น แม่น
แม่นอีกพี่เลิก เดี๋ยวมื้อหน้าจะต้องเอาไข่ไก่
เขาเรื่องไข่เลยลืมเอาฮอร์โมนไข่มาให้
เป็นเหรอ
เต็มแล้วยุ่งเงินอ่ะเดี๋ยวดิ ลืมให้ลืมว่ะ ไปว่าตั้งใจเอามาจะส่วนมาสิเอามาพี่เด้ เฮ้ยไปอู
พอแล้ว
ร้านบอกอ่ะ
คนละถุง
บ่เอาเอาแค่นี้เอาแค่มักแตง
สี่คนสี่ถุงกับพ่อละ
นี่สี่คนสี่ถุงเนาะ
หิวเอา
ไป
อยากได้เบิร์
ตั้งหน้าตั้งตา
ยกไปอย่างไร
เกษตรกร
เกษตรกร ไป
โอเค
ไป โอเคค่ะ
อุ้ยเอาอะไรใส่ไม่เต็มเลย
หลายเดือนแล้ว กินตามพ่อประมาณกับพ่อหรอ
เอาเธอเอาไปให้ไก่ โอเคเอาไปตำส้มตำ โชว์สเต็ปตำส้มตำ
ไม่เบิร์หน่อยตามแกง
ไป กลับกันค่ะ อ่ะ มาอูให้อยู่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเลย
<laughs> นี่ กลับก่อนบัดนี้บัดนี้เขาก็สิเดินทางกลับหนองคายกัน
ลำ
แล้วแล้ว
บ้านอีสานดี
คุ้มแล้วเราคุ้มค่ามันทุกเราแล้ว
คุ้มแล้ว ทุกคนยังเขาไม่ได้ถ่ายเครื่องข้างหลังให้เบิ่งเนาะพี่วันเอาเครื่องมาแต่กาฬสินธุ์คุณนะพัดลมพัดลมอีหยังของอยู่ของกินเต็มรถเลย หลายแหงคุ้มค่าแหง
คุ้มค่าบรรทุกเลยวันวะ
เออเดี๋ยวไม่คุ้มค่าบรรทุก
<laughs>
นี่
นี่ไอ้วางนอนนอนให้มันไหลไปโลดให้มันไหลลงไปเลย
เขาสิพากันไปพักอุ้ยสิไปนอนบ้านพี่วันเนาะมื้ออื่นเช้าจังสิเดินทางกลับบ้าน
อิ่มเกินนะ
นี่
อิ่ม
นี่ไงรอดรอดเอามาใส่ในนี้นี่ ตรงนี้มีช่องว่างนะ
ไป
ถุงอะไรดำๆอ่ะโอ้ ขนมขนมเขาไม่ปิวเนาะ
ไป